ต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยนะคะ อย่าเห็นแก่นโยบายประชานิยม เพราะนโยบายประชานิยมนี่แหละนะเป็นตัวหลอกล่อเราให้เราเชื่อดิฉันก็เข้าใจว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคนค่ะ คนที่ไม่ผิดคำพูดเขามาให้อะไรเราเขามาอะไรเราเขาอะไรเราก็ไม่อยากจะผิดคำพูดอะไรเงี้ยแต่ขอให้ท่านนึกถึงประเทศชาติ ซึ่งต่อไปจะตกเป็นสมบัติของลูกของหลานท่านต่อไป ลูกหลานท่านต้องใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้ ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยผลจากการที่เราลงคะแนน โดยที่เราไม่กลั่นกรองนะคะ ว่านโยบายนี้ขายฝันไหมนโยบายนี้ทำได้ไหมเพราะว่านโยบายประชานิยมบางนโยบายเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะไม่สามารถทำได้คืออาจจะผิดกฎหมายนะแต่ประชาชนไม่รู้ไงประชาชนโดนล้างสมองอ่ะโดนอุ้ยทำได้อย่างนี้จริงๆแล้วเห็นไหมท่านเห็นไหมตอนนี้หลายนโยบายทำไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมคะมันต้องผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะเพราะฉะนั้นต่อไปอย่าเชื่อเลยง่าย ให้เรากลั่นกรองดูให้ดีๆนะคะ เพราะเราจะอาจจะเสียชาติโดยที่เราไม่รู้ตัว พร้อมกันนั้นนะคะ ลูกหลานเราเนี่ยชนรุ่นหลังเนี่ยจะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะว่าถ้าต่อไปไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟแต่เกิดกลายเป็นของเอกชนทั้งหมดเนี่ยเพราะตอนนี้ไฟฟ้าเนี่ยกำลังจะโดนเบียดให้กลายเป็นของเอกชนทั้งหมด เมื่อกลายเป็นของเอกชนทั้งหมดเมื่อไหร่เนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นธุรกิจ ธุรกิจเขาก็ต้องการกำไรจริงไหมคะเขาก็ต้องการกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟมันจะไม่อยู่แค่นี้ อนาคตอาจจะแพงกว่านี้ ต่อไปน้ำก็อาจจะเหมือนไฟก็ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยท่านคิดว่าลูกหลานท่านน่ะจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขไหมนะคะทำอะไรให้เรานึกถึงอนาคตของชาตินะคะ แล้วก็นึกถึงลูกหลานในอนาคตด้วยนะคะ